สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ Yamaha Rider Club หลังห้างเอสพนาดรัชดาภิเษกวันนี้เป็นรายงานพิเศษค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราเจอกับนี่เลยเพิ่งจะเข็นรถออกมาใหม่ๆจากกล่องแน่เดี๋ยวขอแนะนำก่อนนะคะชื่ออะไรคะ
ท็อปครับผม
คุณท็อป
ครับ
อันนี้คนที่อยู่ข้างๆสุดหล่อใส่แว่นนี่แหมหน้าคุ้นๆนะคะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อตีครับ Yamaha R1 ตัวนี้นะครับเป็นตัวปี 2011 นะครับ ก็พื้นฐานเครื่องเป็นเทคโนโลยีจาก MotoGP ครับคือเครื่อง Cross Plane Crankshaft นะครับก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดของทาง Yamaha ที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย มาอยู่ในมือของคุณท็อป
แน่
ซึ่งมาจาก MotoGP เลยนะคันนี้
ถ้าอย่างนั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าเชิญไม่คุยกับคุณท็อปก็ยังไงเสีย
ครับ
ทำไมถึงออก คันนี้
ก็หลังที่พี่ตีพูดไปก็คือเป็นตัวเครื่องมันนะฮะ เอกลักษณ์เขาก็อยู่ที่ตัว cross plane crankshaft ก็คือ power delivery เขาจะ มาแบบเนียนๆนะฮะแบบมันก็คุมง่ายอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ตัวรถก็ดีไซน์ดี
และจริงๆแล้วเป็นคนที่ขับบิ๊กไบค์มาก่อนหรือเปล่า
มีครับ
แล้วทำไมถึงพอใจที่จะเป็นยามาฮ่า
ด้วยสมรรถนะแล้วก็ราคาเขาคุ้มค่านะใช่ไหมฮะ แล้วก็ดีไซน์เขาผมถือว่าสวยนะครับ แล้วก็ของแต่งเยอะนะอะไรเปลี่ยนง่าย service ก็เร็ว service ที่นี่เร็วมากบางทีแบบเอาของมาใส่ประมาณรอแป๊บเดียวผมทานกาแฟหมดแก้วหนึ่งท่อผมใส่เสร็จละอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อย่างนั้นเลย
ใช่เร็วมากเร็วมาก
ทำไมถึงมีบริการพิเศษทางด้านอะไรที่รวดเร็วให้กับลูกค้าแบบนี้คะ
ก็จริงๆเรื่องการบริการเป็นเรื่องสำคัญครับ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยบางทีเขา คาดหวังไว้ว่า บางทีเย็นนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้เขามีธุระส่วนตัวอย่างเงี้ยจะมาทิ้งรถมาไว้อะไรพวกนี้ไม่ได้ฉะนั้นเรื่องของการบริการเรื่องหลังการขายเนี่ยสำคัญมากบางทีเรื่องของพวกอะไรเอ่ยอะไรเอ่ยพวกนี้ฮะ ใช่ครับเพราะบางทีลูกค้าเนี่ยเวลาเราเป็นลูกค้าเองเราก็ไม่อยากไปนั่งรอนานๆอะไรเงี้ยฮะใช่ครับเพราะตรงนี้ก็สำคัญที่สุด
เห็นได้ข่าวว่ายามาฮ่าไรเดอร์ขับนี่จะจัดทริปที่จะไปดู MotoGP ที่เซปังเซอร์กิตมาเลเซีย
ครับ
ไปกับเขาด้วยไหมคะ
ไปครับผม
เหรอคะขับเองเลย
ไป ก็ถ้าไหวไปครับขับเอง
<laughs> คิดว่าชัวร์ไหมคันนี้
<laughs> โอ้แน่นอน
4,000 กว่าโลนะ
โอ้ก็ขี่ๆจอดๆได้ครับ
เนาะ ขี่จอดจอดแต่ต้องจอดแน่นอนเพราะต้องเติมน้ำมันถูกไหมระหว่างทางอ่ะคันนี้อยากให้
ใช่ครับ
คุณตีช่วยแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องทริปที่ไปเซปังเซอร์กิตนะคะ
ก็ทริปที่ไปนะครับก็ เป็นจริงๆเป็นประเพณีของทาง Yamaha Rider Club เรานะครับ ทุกปีว่าจะมีการจัดทริปไปดู MotoGP ครับถึงประเทศมาเลเซียก็กำหนดการเดินทางเนี่ยตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 25 ก็ระยะเวลาประมาณ 5 วันนะครับ ที่สนามเซปังแต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีครบรอบ 50 ปีของ Yamaha Racing ซึ่งปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่กว่าปกติ เพราะว่าปีนี้เนี่ยลูกค้าจะได้สิทธิ์นะครับที่ไปกับเราเนี่ยจะได้สิทธิ์ลงไปขี่ในสนามเซปังด้วย หลังจากที่ งาน MotoGP การแข่งขันในวันอาทิตย์เสร็จสิ้นลง ใช่
เสร็จสิ้นลง1 วัน
ใช่ครับ แล้วหลังจากนั้นวันจันทร์เนี่ยก็คือเราจะไปขี่ในสนามเซปังกันเลย ให้ไปรู้สึกถึงว่าเนี่ย MotoGP มันเป็นยังไง
นี่สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดที่ขอบสนามเลยคิดว่าเป็นไงทริปนี้
นะฮะ ใช่ ใช่
ก็ไปรอขับนี่แหละฮะ
<laughs> ออกคันนี้เพื่อไปทริปนี้โดยตรง
โอเซปังนี่เห็นตั้งแต่เด็กเลยฟอร์มูล่าวัน MotoGP เห็นแล้วก็ถ้าได้ไปเหยียบสักทีนึงก็ดีนะครับผมว่า
นะ
ครับ
อย่างนี้คุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถ ต่อที่ Yamaha Rider Club ได้นะคะ เต็มหรือยัง
ยังไม่เต็มครับยังไงก็สมัครกันเข้ามานะครับยังมีเวลาเหลืออยู่อีกนะครับ
นะคะ
ก็ยังไงก็รีบจัดการนิดนึงเพราะว่าต้องมีเรื่องของเอกสารเรื่องการดำเนินการอะไรพวกนี้ครับใช่ครับ
เราจะไปวันไหนถึงวันไหนคะ
ก็วันที่ 20 ถึงวันที่ 25 เดือนตุลานี้นะครับ
ตุลาคมนี้
ใช่ครับอีกแค่ 2 เดือนเอง
ใคร ถ้าสนใจก็รีบไปรีบมาสมัคร
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็สมัครได้ที่ Yamaha Rider Club ตามเบอร์ที่ขึ้นนี้ แล้วก็เว็บไซต์ด้วย
ใช่ครับก็อยากให้เพื่อนๆนะครับที่มีโอกาสนะครับสนใจในเรื่องของรถ จักรยานยนต์ประเภทบิ๊กไบค์นะครับก็เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับที่ Yamaha Rider Club เรามีทั้งรถทดสอบนะครับแล้วก็ในเรื่องของบริการหลังการขายเนี่ยยังไงเข้ามาชมได้ครับ
อันนี้ก็ต้องถาม <laughs> แม่ผู้ใช้รถจริงๆ อยากบอกอะไรกับคุณผู้ชมไหมคะ
ก็เวลาเลือกรถก็คงต้องดูที่ตัวรถเองนะอันดับหนึ่งใช่ไหมครับแล้วก็อันดับสอง service อย่างที่พี่ตีพูดสำคัญมากแล้วก็อันดับสามตัวเราเองต้องพร้อมครับ safety แล้วก็สภาพร่างกายนะครับก็จะได้มีเพื่อนขี่เยอะๆแล้วก็อยู่ขี่กันไปนานๆด้วย
นะ
ครับผม
ก็เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักสำหรับ Yamaha Rider Club แล้วก็แฟนคลับอย่างนี่คุณท็อปนี่เองนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็มีอะไรดีๆให้กับคุณผู้ชมตรงนี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ